ณเบื้องหน้านี้นะคะจะเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะจำลองนะคะ สำหรับผู้ที่เคยไปกราบไหว้ในหลาย ๆ ที่แล้วนะคะ ในแต่ละ ช่องนี้ก็จะเล่าถึงเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวเนื่องและสัมพันธ์เกี่ยวโยง นะคะกับพระพุทธศาสนา นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะในส่วนของวิหาร มหากรุณาธารณีสูตรนะคะ สำหรับผู้ที่ ต้องการสวดขอพรนะคะ ถึงพระองค์ท่านนะคะ ก็จะมีบทมหากรุณาธารณีสูตรนะคะ ในการ ใช้เป็นบทสวด นะคะกล่าวระลึกถึงพระพุทธคุณของท่านนะคะ รวมทั้งบทสรรเสริญพระคุณพระแม่กวนอิมมหาพุทธศาสตร์ นะโมตัสสะไทกุยทุกโคกิวังนะคะ